เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปประมาณ1วันถ้วนนะครับ <laughs> ผมหลับนะครับโอเค สำหรับวันนี้ครับเราก็มาต่อกันนะครับในเล่มที่ 24 นะครับซึ่ง ก่อนที่จะไปถึงเล่ม 25 เนี่ยผมมีประเด็นที่อยากจะมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับมันคือประเด็น เรื่องที่ว่า ยูจิโร่กับบากินั่นแหละครับ ท้ายตอนที่ 198 นะครับ บากิก็ได้มาเจอกับคาสึมิที่สำนักชินชินไคนะครับหรือว่าสำนักของพ่อของคาสึมินะครับนั่นคือโอริจิโรโปะนั่นแหละ ครับบากิเนี่ยก็ได้มาเจอกับคาสึมินะครับที่กำลังซ้อมเตะถุงอยู่นะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้พูดถึงการสูญเสียนะครับของคาสึมินะครับที่โดนพิกเกิลเนี่ยกัดแขนของเขาไปนะครับซึ่งทำให้แขนของเขาเนี่ยขาดนะครับหรือว่าแขนด้วนนั่นเองแต่ว่าคาสึมิเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่แขนด้วนนะครับเขาจึง ตระหนักนะครับแล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้แกร่งขึ้นไปอีกนะครับด้วยแขนแค่ข้างเดียว เขาบอกว่า นักดาบเนี่ยที่ใช้ดาบแค่ดาบเดียวเนี่ยแต่ว่าฝึกฝนให้ดีๆก็เทียบชั้นได้กับนักดาบที่ใช้ดาบถึง2อันเลยนะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยคาสึมิเนี่ยก็ได้ค้นพบเคล็ดวิชาใหม่ของเขาแล้วนะครับ และจากนั้นเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็เลยได้พูดถึงการต่อสู้ของพ่อและลูกครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับทั้งที่ยูจิโร่กับบากิเนี่ยก็ไม่ได้แค้นกันแล้วแต่ว่าก็ยังต้องต่อสู้กันนะครับ ก็เป็นพ่อลูกกันนี้นะเรียกได้ว่าเป็นชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงซะแล้วล่ะครับสำหรับเรื่องนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับโคตรสั้นเลยนะครับคลิปนี้